สวัสดีเพื่อนๆที่รักในการเดิมพันทุกท่านครับผมวันนี้ก็อยู่กับ หน้าเว็บ LSM99 เหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม Let's go มาอยู่กับหน้าเกม Sweet Bonanza คริสต์มาสนะครับผมไม่รู้ช่วงนี้เป็นไรอยากจะเล่นแต่เกมนี้ มา เดี๋ยวเรา ไปกดเริ่มเกมกันเลยดีกว่า Let's go ก็วันนี้ผมพกทุนมาเหมือนเดิมครับผม 5,000 บาทนะ ก็คิดว่าจะมาซื้อ free spin ที่ 3,000 แล้วกันไปเคลียร์หน้ากระดานไปก่อน โอเค มา3อันผมจะกดซื้อเลยนะ เฮ้ย3อันเลยวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมแต่ถ้าสำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมอุ้ย3อัน โอ้ไม่มามาซื้อเลย 3,000 บาทแรก จัดไป ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมเดี๋ยวผมก็จะแปะ ID Line ทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผม มา 3,000 บาทแรกเป็นไงไปดูกัน โอ้โห เฮ้ยมึงว่าวเกินไปแล้วเนี่ย โอ้โห15 บาทคูณ14โอ้โหยับ 3,000 บาทนะเว้ยมึงให้กูแค่300บ้าไปแล้ว มาขอเคลียร์หน้ากระดานไปอีกนิดนึงแล้วกัน ผมไม่ยอมถ้าหมดก็หมด มา เนี่ยทีเนี้ยไหลโอ้ดูดิทีนี้ไหลไป300แล้วเนี่ย ไอตอนอยู่ในฟรีเกมไม่ไหล หาหัวเลย ไป องุ่น แอปเปิล ไม่มาไปมากดรัวๆเลยแล้วกัน โอ้ เหมือนจะไม่มีดวงว่ะทุกคนวันนี้ เน็ตหลุดอีกเอ้า โอ้ยชีวิตไปต่อ โอ้ย3อัน ผมไม่น่ารีบซื้อ 3,000 ไปก่อนเลยอะ เซ็งเลย โอ้ดูดิทีนี้ไหลบาน โอ้ ผมขอซื้อ รถเบ็ดเขียนหน้ากระดานซื้อที่ 1,200 แหละ มา3 อันมาเราจะซื้อเลยนะ โอ้โห ยังไง ไปรัวๆรัวๆ โอ้โหแม่งเบามากเลยวันนี้แม่งไม่ วันนี้มันไม่หวือหวาเหมือน ครั้งอื่นๆที่ผมเล่นเลย เป็นเพราะผมเอาทุนมาน้อยด้วยแหละแต่ว่าผม ช่วงนี้ยังไม่ค่อยอยากเล่นเยอะเท่าไหร่ฮะ อยากจะเล่นสัก 5,000 วันละ 5,000 วันละ 10,000 เอากำไรวันละ 1,000 2,000 อะไรอย่างงี้ก็พอละ เพราะว่าการลงทุนทุกครั้งมันมีความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะ ผมก็ไม่กล้าเล่นหนักเนาะ ไป ยาวๆกันไป ผมว่าผมซื้อเลยแล้วกันไม่อะไรละไป ถ้ามันมาเดี๋ยวมันก็มาเอง ผมเคยซื้อเปิด10,000เปิด 1,200 นี่แหละแตกเป็นหมื่นเลยนะ ครั้งนี้จะฟุกเหมือนครั้งอื่นๆไหม มาดูกัน โอ้โหพอตัวคูณเยอะ3 บาทนะ เป็นอะไรกับ3 บาทวะ มา โอ้โห สวยจ้าแม่พี่น้องเอ้ย สวย สวยก็ สวยก็สวยก็เฮี้ยแล้วอย่างเงี้ยอะไรดูแม่งไม่มาไม่อะไรเลย ก็ผมพอดีกว่า อย่างนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับผม 5,000 บาทไปละ กับสายลม ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกับทุกการเดิมพันครับผมขอลาไปก่อนนะขอไปทำใจก่อนแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ